ออกทางบ่ายเป็นทางการก็เมื่อวานไลฟ์ไปเจ็ด
สรุปเขาจะดูได้ดูเธอไหมจ๊ะ
จ้ะได้ดูอะ
ไม่ได้ดู
ได้ยินไหมอ้าวเข้ามาใหม่ดิ
เข้ามาแล้ว
เนี่ยเริ่มแล้วจ้ะ เริ่มแล้วจ้ะ สิบเวแล้ว
นี่เธอลงอะไรไปเยอะแยะเลยจ้ะ
ฮะ
น้ำลงคลิปคือเธอเมมหน้าจอไว้เหรอจ๊ะ
โอ้อันนั้นนานละสมัยแต่ก่อนเขาบันทึกหน้าจอแล้วเขาอัปโหลดเอา
อ๋อเก้าปีที่แล้ว
ไปดูสิ
ดูอะไร
ดีเลย์ไหม
ไม่ขึ้นไม่เคยไลฟ์เลย
อ้าว เนี่ยเขาไลฟ์แล้วเนี่ย เธอพิมพ์มาสิ มัน delay จังเลย
ขึ้นมา
ทำไม delay จังเลย เนี่ยเขาไลฟ์แล้วเนี่ย ขึ้น รอชมความปัง เธอพิมพ์มาสิ โอ้โหนานมาก มัน delay ขนาดนี้แล้วเนี่ยมัน delay จังเลย
ขึ้นมา
ทำไม delay จังเลย เนี่ยเขาไลฟ์แล้วเนี่ย ขึ้น รอชมความปัง delay สุดๆเกินไป เธอพิมพ์มาสิ โอ้โหนานมาก มัน delay ขนาดนี้แล้วเนี่ยพอละ มันต้องไปแบบ Facebook หรือเปล่า อืม
เอารถไปจอด
เซเว่น เอ้ยไม่ใช่จอดหน้าลูน่า
เดี๋ยว ธนาคารนวดโครงหลังคาได้ห้า
พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ
จ่ายที่บัตรไปเหลือแสนเดียว
อืม
แต่จ่ายที่บัตรคือทั้งไอ้นี่นะโครงหลังคามุงหลังคาแล้วก็ งานก่อผนัง
อืม
แล้วเดี๋ยวพอแล้วก็ส่ง ก็เบิกได้อีก ส่งงานก่อได้อีก
อืม เอาแสดงว่าไม่ได้งานก่อไม่ได้เบิกให้เหรอ
ก็ตอนที่เราส่ง เขาก็ไม่แน่ใจ
เธอส่งงานก่อไปอยู่ แล้วคุณบอกว่าได้ยอดเท่าไหร่
นะ
แกบอกว่าได้ยอดเท่าไหร่
ไม่รู้เนี่ยดิเขาก็ไม่รู้ว่าธนาคารเข้าไปประเมินเนี่ยคือ จ่ายงานก่อให้ด้วยเลยหรือเปล่าเพราะว่าธนาคารเข้าไปอ่ะงานก่อไม่เสร็จไง
ใช่มัน เออมันก็เขาก็ว่าจะประเมินมันก็คงก่อให้ก่อหรอมั้ง อาจจะ ให้มาตามยอดเลย
แล้วถ้าจะคุยกับคนสองจะจ่ายตังค์
แกบอกจะแก้กระเบื้องของเขาก็เออก็จะคุยกับแก อืม ของแกยอดเท่าไหร่นะ สี่แสนใช่ไหม ไม่มีงานโครงงานเพิ่มอะไรใช่ไหม
มี เอ ซี ซี ที วี
ไม่ก็เอาเป็นงวดเนี่ย งวดต่อไป เธอเผื่อสิบเปอร์เซ็นต์มันจะพอไหม
อะไรนะ
ถ้าเผื่อสิบเปอร์เซ็นต์มันจะพอไหม อ๋อ เผื่อสิบเปอร์เซ็นต์นี่น้อยมาก
กลัวเหรอ
อ๋อแต่มัน น่าจะพอหรอมั้งเพราะมันเป็นพื้นอ่ะ พื้นแล้ว
ยังไม่ได้บอกแกนะว่าไม่รวมรวมกระเบื้อง
ฮะ
ยังไม่ได้บอกว่าไม่รวมกระเบื้องครัวนะ
ไม่แล้วก็ต้องแจ้ง คุณย่าด้วยนะว่าถ้าเป็นแบบปูลายอย่างเงี้ยมันจะแพง
อ๋อหมายถึง
ใช่
เขาบอกว่า ห้องนอนห้องทำงาน บวกสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่หมายถึงว่าราคาเราได้แจ้งไหม
ยังว่า
เอาก็พื้นคุณย่าเลือกกระเบื้องตัวไหนมา
ยังไม่รู้ไง
เหรอ อืม
ตารางเมตรละสามร้อยใช่ไหม
อะไร
ไอไอ
สามร้อยห้าสิบ
หกสิบเมตรยี่
ถ้าหกสิบไม่ดีร้อยสามร้อยห้าสิบ
เพิ่มอ่ะ ห้าสิบอะไร
ฮัลโหล
ครับทำอะไรอยู่ลูก
ครับ อ๋อไม่ได้ทำอะไรครับ
อืมกินข้าวยังอ่ะ
นั่งทำงาน ไม่ยังไม่ได้กินเลยครับรถเข้าเย็นวันนี้
เออก็ดีแล้วล่ะไม่ต้องกินอืม
อืม ครับแม่จะทำบุญวันไหน
เออไปยังไง วันที่สิบสี่
สิบสี่เออนัด
ครับ
อ่าครับครับ สี่
สิบสี่เช้า
แต่ไอ้ดีมันไม่กลับด้วยหรอก
อ่า
อืม
และทีนี้อ่าแม่ว่า อ่าจะไปถ่ายที่น่ะนะตรงนั้นน่ะ ของหน้าตีนันก่อนหรือว่ายังไง
โอ้ยนัดบอกให้มันไปไม่นัดคุยกับไอ้พุทธเนาะ เอ่อถ้าเนื้อก็ไถ่ตัวนั้นก่อนดีกว่าเสียดอกเบี้ยทิ้ง
อืม
เอ่อ
ถ้างั้นแม่จะถ่ายตัวหนึ่งให้ไอ้พุทธถ่ายตัวหนึ่งไหม
อืมก็ก็ได้แม่
เพราะว่าพรุ่งเออเพราะว่า เดี๋ยวจะโอนเงินให้นัดไปดูกับมันพรุ่งนี้
อืมอืม
อืมว่ามันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ของแม่ก็จะประมาณ แม่ตอนนี้แม่มีเงินอยู่แสนแปดเพราะว่าแม่ต้องมันอยู่กับพชอยู่กับเกษตรด้วยแม่ทำงานด้วยไงมันก็เลย
อืม ครับแม่ ครับ
มันขาด อ่ามันบอกว่าประมาณมันจะไปเช็คให้ดูก็เลยว่าจะโอนให้นัดไปดูกับมันแล้วก็
นั่นก็ไม่รู้มันทำอะไรนะตอนนี้บอกให้มันไอเนี่ยตั้งนานตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วคุยกันเนี่ยให้ไป
อืม
คุยไปเช็ค
มันโทรมาหามันโทรมาหาแม่อยู่มันไปเช็คอยู่วันนี้น่ะ
มันว่าไงเช็ควันนี้ว่าว่าไง
มันมันยังไม่ได้โทรมาบอกว่ามันเท่าไหร่ มันบอกว่าให้แม่นี่โอนจ่ายของบริษัทเลย
โอนจ่ายของบริษัทคืออะไร
แต่ว่าแม่ก็จะ มันก็บัญชีบริษัทน่ะบัญชีอะไรนะที่มันเอาไปจำน่ะ ก็เลยอยากให้นัดไปดูอ่าเดี๋ยวคุยไปพูดก่อน
อ่าอ่า ครับครับพรุ่งนี้ใช่ไหมอืม
พรุ่งนี้
อืมครับ
ก็อยากให้เอาออกมาก่อนนะแล้วก็ถ้ามันยังไม่ได้ก็ให้เขาส่งมาให้แม่เลยไปน่ะนะ
อ่าอ่าก็ให้ส่งไปรษณีย์มาเลย
อ่า อืมส่งไปรษณีย์มาให้แม่เลย
ครับ
อ่า เพราะว่าเดี๋ยว
ได้ได้ มันบอกว่ามันไม่กลับมันจะรอโฉนดเอาแล้วก็หาแล้วก็
หาเงินแม่ก็ อืม
ว่าจะถามมันอยู่ว่าเอาเงินจากไหนไปไถ่
อืม
อืมอ๋อแม่จะไปไถ่ให้ก่อน
มันก็ เออของแม่มันมีเงินอยู่แสนแปดตอนนี้น่ะ
ไม่นัดอย่างนี้แม่นัดบอกไอ้ดีนะว่าให้มาเคลียร์กับน้าตีให้ชัดเจน มันก็ยังไม่เคลียร์เลยเท่าเดี๋ยวนี้นะ
แม่บอกนาตีแล้วว่าให้นาตีน่ะ เตรียมเงินไว้ไอ้ค่ารางวัดแล้วก็ค่าโอน
อ่า อ่า
เพราะว่าแม่บอกนาตีแล้วว่าแม่จะไปไถ่มาให้
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องมาดูว่ามันอยู่ในสัญญาน่ะมันแบ่งสิบเมตรและสิบเมตรทีนี้นาตีจะเอาแต่คนเดียวไม่ได้เพราะว่า ถ้าสิบเมตรนี่แม่ก็จะไม่ให้ฝั่งนี้นะให้นาตีไปเอาฝั่งสักนะ
อืม อืม
อืมเพราะว่าจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เพราะว่าเราไปถ่ายมา
แม่แม่ต้องคุยคุยกับแกเลย
ก็คุยนะแม่จะเป็นคนคุยอันนี้นะ
เอ้ามันมันไปไถ่แล้วไงประเด็นนะ
อืม
คือ
มันไปถ่ายยังไง
หมายถึงว่าแม่จะไปไถ่พรุ่งนี้ถูกไหมแม่ก็คุยแล้วก็ทำข้อตกลงทำ
อ่า
รายละเอียดกันให้ชัดเจนเลย
เออก็ไปถ่ายแม่ก็ไปถ่ายมาก็ถึงก็ถึงถึงมาว่าว่ากันอีกทีนึงไป
ไม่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 ไปคุยเลยแม่ต้องคุยก่อน นั่นบอกให้ดีไปคุยมันตั้งแต่ก่อนไถ่แล้วคือแกรู้ว่าที่ดินเนี่ยตอนนี้เอาไปไปจำนำอยู่ถูกไหม
อืม อ่า
เออก็คือก็ขอเนี่ยคุยกันเลยเนี่ยอันนี้จะซื้อให้จะแบ่งของไอ้ดีแต่ว่าขอตรงนี้
อืม
ถ้าแกไม่โอเคก็งั้นก็ต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยจนกว่าจะถูกยึดอ่ะ
อืม อืม
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นก็ไม่มีข้อต่อรองกับแกอีกแกก็จะเอาแต่ของแกถ้างั้นเอาก็ปล่อยก็ปล่อยถึงยึดแล้วก็ตีก็ฟ้องไอ้เดียว
อืม เออ ก็ใช่ อืม
เออถ้าอย่างนั้นนะ
อืม
นั่นก็จะไม่ได้ทั้งสองคนเลย
ก็ใช่
อืมก็ต้องคุยกับแกก่อนถ้าเออถ้าตอนเนี้ยมีเงินจะไปถ่ายให้แต่ว่าต้องคุยกันก่อน
อืม อืม
เออถ้าสมมุติว่าไม่ตกลงตามนี้ก็ไม่ถ่ายก็ปล่อย
อืม อ่า อ่าเออก็ก็เออก็ทำแบบนี้ก็ดี
อ่ามันให้มันชัดเจนก่อน
อ่า
ไม่ใช่ไอเดียไปไทยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยบ้ามันมันเนี่ยมันคิดอย่างนี้
อืม อ่า ถ้างั้นก็มันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่แม่ไปคุยช่วงเช้า
อ่าครับ
อืมแต่โทรหานาที
เนี่ยไปคุยให้จบก่อนแต่ไปคุยนี่ก็ต้องหนึ่งอัดอัดเสียงทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไว้
อ่า อืม อืม
อ่า ต้องมีพยงพยานอีกอ่ะ
เออก็เรียกพูดมาคุยด้วยแล้วก็ตอนเช้าดอกเพราะว่ามันมันยังไม่ในนี้แม่ก็งานเยอะ
อืม ครับครับเนี่ย
อืม อ่าวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ทั้งวันพรุ่งนี้อีกก็ต้องไปหาของให้เกษตรอีก จะซื้อจะจ้างก็หลายเจ้าอยู่ อืม
อืม
อะไร
อืมครับ
เอาก็ดีแล้วทำแบบนั้นแหละ
เออครับ
เดี๋ยวเรียกนาทีมาคุยก่อน
แล้วแล้วไอ้ดีมันไม่ไปหางงหางานอะไรเหรอเดี๋ยวเนี้ย มัน
ก็ไม่รู้